สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ออกอากาศทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธร เสียงตชด.ตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจ นำเรื่องราวข่าวดีมีสาระมาฝากตอนพี่น้องเฮาอีกเช่นเคย แบ่งเป็นหาช่วงสำคัญนำกัน 1. ภาพเก่าเล่าความหลัง 2. เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่า 3. ตระเวนข่าวชาวตชด. 4. ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยและช่วงที่ 5 เห็ดยูเห็ดกิน อย่าลืมนะครับกดติดตามเสียงชายแดนแฟนเพจทาง Facebook เรามีข่าวใหม่ให้ทุกวันผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยทำหน้าที่แอดมินครับ มาถึงช่วงที่ 1 จากทางรายการภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ไปดูภาพเก่าเรื่องชนพื้นเมืองชาวอีสาน ไทยลาวหรือว่าไทยอีสานนะครับ กลุ่มไทยลาวหรือทั่วไปจะเรียกว่าชาวอีสาน ที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดมีประชากร มากที่สุดในอีสาน ซึ่งชาวภาคกลางมักจะเรียกชนกลุ่มนี้ว่าลาว เพราะว่ามีภาษาพูดภาษาเดียวกันกับคนลาว ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แต่ความจริงแล้วเป็นภาษาไทยสาขาหนึ่ง ซึ่งวัฒนธรรมเหนือกว่ากลุ่มอื่นๆเป็นกลุ่มที่สืบทอดวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงมาแต่โบราณ ร่วมกับไทยเวียงหรือว่าชาวเวียงจันทร์ มีตัวอักษร ของตนเองใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นอย่างน้อย และอาจจะร่วมกับสุโขทัย ตัวอักษรที่มีใช้สองแบบก็คืออักษรไทยน้อยและอักษรไทยธรรม อักษรไทยน้อยเป็นอักษรสุโขทัยสาขาหนึ่งนะครับ ส่วนอักษรธรรมหรือว่าภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าโตธรรม เป็นอักษรที่ได้ต้นแบบอักษรมอญ มาจากอักษรมอญโบราณ คล้ายอักษรเมืองของภาคเหนือ มีวรรณกรรมท้องถิ่นของตนเองอย่างเช่นว่าเรื่องสินชัยหรือสังสินชัย เรื่องจำปาสี่ต้นเท้ากำกาดำ นางผมหอมไก่แก้วลิ้นทองกำพร้าผีน้อยขูหลูนางอ้ว ขูลูนางอ้ว เท้าผาแดงนางไอและก็อีกหลายวรรณกรรมนะครับ อาจจะกล่าวได้ว่ากลุ่มไทยลาวเป็นกลุ่มผู้นำทางทางด้านวัฒนธรรมภาคอีสาน ฉะนั้นภูมิปัญญาสังคมอย่างเช่นว่าฮีตคองตำนาน อักษรศาสตร์จารีตประเพณีกลุ่มไทยลาวจะเป็นกลุ่มที่สืบทอด แล้วก็ถ่ายทอดให้กับชนกลุ่มไทยกลุ่มอื่นๆอีกด้วย มาดูประวัติศาสตร์กลุ่มชนชาติพันธุ์ชนเผ่าอีสานนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวหรือชาวอีสาน ที่มีการตั้งหลักปักฐานอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หากจะตีความแล้ว ก็หมายความว่าคนเชื้อชาติไทยที่อยู่ในภาคอีสานของประเทศไทย อีสานนี่เป็นภาษาบาลีนะครับ แปลว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย แต่ในภาคอีสานมีกลุ่มชาติพันธุ์หลายเชื้อชาติอย่างเช่นว่าเชื้อชาติลาว เขมร ไทย จีน เวียดนาม อินเดีย หรือชาติอื่นๆ ที่อพยพเข้ามาอยู่ในแต่โบราณกาล หรืออพยพเข้ามาอยู่หลังสงคราม กลุ่มชาติพันธุ์ลาว เป็นกลุ่มที่มีประชากรมากที่สุด และถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ถ้าเอ่ยถึงราชสำนักส่วนกลาง ในสมัยก่อนการปฏิรูปการปกครอง 2435 เรียกหัวเมืองแถบนี้ว่าหัวเมืองลาวกาวตะวันออก จนกระทั่งปีพ.ศ. 2476 เป็นต้นมา บริเวณที่เคยเป็นมณฑลต่างๆในภาคอีสานได้ถูกสถาปนาเป็นภาคอีสานมาจนถึงปัจจุบัน ดูความเป็นมาของชาติพันธุ์คนอีสานนะครับ เขาบอกว่า 1. ถิ่นเดิมของลาวอยู่ที่อีสานนี่เอง ไม่ได้อพยพมาจากไหน ถ้าเหมาว่าคนบ้านเชียงคือคนลาวก็แสดงว่าลาวมาตั้งแต่แหล่ง บ้านเชียงมีมากว่า 5,600 ปีมาแล้ว เพราะอายุหม้อบ้านเชียงที่พิสูจน์ได้ โดยวิธีคาร์บอน บอกว่าหม้อบ้านเชียงอายุเก่าแก่ถึง 5,600 ปี กว่าคนบ้านเชียงจะเริ่มตีหม้อใช้ในครัวเรือน ก็ต้องสร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยที่นี่มาก่อนอย่างแน่นอน ราวความเป็นมาชาติพันธุ์คนอีสานกำลังสนุกเอาไว้เจอกันในพรุ่งนี้ สู่ช่วงข้อคิดสะกิดใจจากทางรายการเสียงชายแดน วันนี้ก็บอกว่าชีวิตมีความเสี่ยงเสมอ แม้แต่ในสิ่งที่เรามั่นใจว่าเลือก ในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ก็ยังเสี่ยงเสมอ เอาเข้าจริงๆมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดเอาไว้นะครับ แต่การเสี่ยงเพื่อให้ชีวิตเคลื่อนไปข้างหน้ายังดีกว่าการเสี่ยงหยุดอยู่กับที่เพราะมันน่ากลัว ถ้ามันถึงเวลาเลือกก็อย่ากลัวที่จะเลือกนะครับ ทบทวนให้รอบคอบที่สุด แล้วเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ทำในสิ่งที่ดีที่สุดทำในสิ่งที่เราทำได้แค่นั้นพอ วิเคราะห์เพื่อเป็นบทเรียนสอนใจนะครับชีวิตมันก็มีความเสี่ยงเสมอแม้แต่ในสิ่งที่เรามั่นใจว่าเลือกแล้ว เอาจริงๆนะครับมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดไว้ก็เป็นได้ ความจริงแล้วชีวิตของคนเราก็ผ่านอะไรมามากมาย มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่าคนที่ไม่เห็นคุณค่าจงอย่าเสียเวลาไปอยู่กับเขา การที่ใครก็ตามจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง ลำพังการอาศัยความเก่งของตัวเองเพียงอย่างเดียวยังไม่ใช่ดัชนีชี้วัดความสำเร็จที่แน่นอนเสมอไปเพราะมีคนเก่งจำนวนมาก แม้จะมีอัจฉริยภาพส่วนตัวโดดเด่นเพียงไร แต่ถึงกระนั้น ก็ยังคงเป็นบุคคลที่ไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรเหตุอะไรหรือครับ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะบางครั้งคนเก่งเหล่านั้นไปเก่งผิดที่ ไปเก่งผิดคน คือไปทำงานอยู่ในที่ที่คนไม่เห็นคุณค่า หรือไปเก่งท่ามกลางคนที่อิจฉาตาร้อน ยิ่งเก่ง ก็ยิ่งจะถูกกดไม่ให้เด่นนั่นเอง หรือยิ่งเก่ง เพราะมีแต่คนเขาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นหากรู้ว่าตนเองเป็นคนเก่ง หากตระหนักว่าตนเองเป็นคนมีพรสวรรค์ หรืออัจฉริยภาพพิเศษมากกว่าคนทั่วไป ก็จงมองหาคนที่เห็นคุณค่าของตน เขาตามีแวว เอาอย่างนี้มองหา จงมองหานะครับ คนที่รักตนอยู่ที่ไหน ก็จงเข้าไปฝากตัวทำงานกับเขาอยู่ที่นั่น เข้าทำนอง นกดียังรู้จักเลือกไม้เกาะ คนเก่งต้องรู้จักเลือกนายที่จะสวามิภักดิ์ หากเป็นคนเก่งคนดี แต่ไปอยู่ผิดที่ไปทำงานกับคนผิดคนต่อให้เก่งอย่างไร ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน มงกุฎที่เอาไปสวมให้กับลิงนั้น เป็นสิ่งที่สูญเปล่านะขอรับ คนที่ไม่เห็นคุณค่าจงอย่าไปเสียเวลาอยู่กับเขาเลย ครับบทเรียนชีวิตก็มีมากมายหลายตอนนะครับเราก็พยายามศึกษาหาความรู้ไปพร้อมกับรายการเสียงชายแดน มาถึงเรื่องแคร์คนที่ควรแคร์นะครับ พยายามแคร์คนที่ไม่คิดจะแคร์กับเราเลยเพราะมันเหนื่อย แค่แคร์คำเดียวนะครับเรายังเหนื่อยถึงขนาดนี้ ผู้คนมากมายพลาดโอกาสคุณเชื่อไหม ผู้คนมากมายพลาดโอกาสที่จะได้มีความสุขในชีวิต ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาไม่เคยค้นพบมันหรอก หากแต่เป็นเพราะพวกเขาไม่เคยหยุด เพื่อที่จะใช้เวลา กับคำว่าความสุขที่เราหามาได้ ทุกคนมีแต่ดิ้นรนนะครับอยากได้นู่นอยากได้นี่ สิ่งนี้ได้มาไม่นานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็อยากเปลี่ยนอีกละ นั่นแหละครับผู้คนมากมายพลาดโอกาสที่จะมีความสุขในชีวิต มองว่าชีวิตคือการดิ้นรนหยุดไม่เป็น ทำให้ชีวิตมันเหนื่อย ทำชีวิตง่ายๆดีกว่านะครับ ทุกคนก็พูดถึงความสุขกันเยอะเหลือเกิน ถ้าอยากมีความสุขจงสร้างความสุขไม่ใช่ไปสร้างภาพเห็นไหมล่ะครับ เราไปมัวแต่สร้างภาพนะครับ เลยเป็นภาพลวงลวงใครครับลวงตัวเองทั้งที่เหนื่อยทั้งที่เพลียแต่เวลาเห็นกล้องนะครับหรือว่าเห็นผู้คนมากมายเห็นสังคมใหม่แม่ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไม่เป็นเลยครับ ต้องชั้นละ ต้องยิ้มนะครับต้องเค้กแท้ต้องดูแลต้องเป็นหนึ่งในวงการจนได้ พยายามที่จะไปอยู่จุดนั้นแต่ตัวเองนะครับ หาความสุขไม่เจอ อยากมีความสุขก็จงสร้างความสุขนะครับไม่ใช่ไปสร้างภาพ โชคดีครับ มาถึงตระเวนข่าวชาวตชด.นะครับวันนี้พาไปดูเรื่องราวของการป้องกันปราบปรามยาเสพติดในระยะนี้ทำไมมันมากเหลือเกิน ตำรวจป้องกันปราบปรามยาเสพติดคาดสถานการณ์ยานรกในปี 2020 ในเมืองไทยนะครับระยะนี้บูม โดยเฉพาะยาไอซ์ที่จะระบาดหนักในสถานบริการในยามค่ำคืนและก็จะมีราคาถูกลงเพราะผลิตตามตะเข็บแนวชายแดนไทยพม่าแบบไม่ยั้งนะครับใส่มาไม่ยั้งเลย ในช่วงโควิดนะครับปิดประเทศนะฮะแต่เรื่องราวเหล่านี้ยาเสพติดไม่ปิดนะครับเร่งผลิตกันใหญ่เลย ส่วนการซื้อขายนะครับเขาก็บอกว่าซื้อได้ขายคล่องนะฮะ ผ่านทางออนไลน์เป็นหลัก ตำรวจก็เร่งหามาตรการในการรับมือและก็ประสานกับประเทศเพื่อนบ้านสกัดเส้นทางโลจิสติกในการส่งของนี่แหละนะครับหรือในโลกของอินเทอร์เน็ตเราก็เข้าไปควบคุมสอดส่องดูแล พลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ยอมรับว่าในปี 2020 ปัญหายาเสพติดกลุ่มเมทแอมเฟตามีนโดยเฉพาะยาไอซ์จะขยายตัวรุนแรงมาก โดยสะท้อนจากผลการจับกุมในประเทศมีปริมาณสูงขึ้น ยาไอซ์ที่ลักลอบลำเลียงเข้าประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ มีฐานผลิตอยู่ พื้นที่อิทธิพลของกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธในบริเวณรัฐฉานตอนเหนือของประเทศเมียนมา แต่อีกที่หนึ่งถ้าพูดถึงยาเสพติดต้องจับตามองที่นี่แหล่งผลิตยาเสพติดที่สำคัญของโลกยังอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำกลุ่มผู้ผลิตมีความสามารถผลิตได้อย่างต่อเนื่องและไม่จำกัดจำนวน จากสถานการณ์การผลิตยาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ยาเสพติดจำนวนมากได้ถูกลักลอบส่งออกกระจายไปยังประเทศต่างๆทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และนอกภูมิภาคอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งปรากฏผลในการจับกุมต่างประเทศได้จำนวนมากเช่นเดียวกัน หากมองย้อนหลังไปเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยและประเทศสมาชิกลุ่มน้ำโขงได้ร่วมกันในการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำภายใต้กลไกความร่วมมือระหว่างประเทศในโอกาสต่างๆโดยเฉพาะแผนการสกัดกั้นยาเสพติดและเคมีภัณฑ์ตามแนวชายแดนทั้ง3ประเทศทั้งเมียนมาทั้งไทยทั้งลาว นี่แหละครับเขาเรียกว่าสารตั้งต้น ส่งผลให้กลุ่มกระบวนการเปลี่ยนเส้นทางลำเลียง จากเดิมสารเหล่านี้ผ่านประเทศไทยเป็นหลักผ่านมาทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งปัจจุบันพบว่ากลุ่ม กระบวนการผลิตยาเสพติดได้เปลี่ยนเส้นทางการลำเลียงโดยผ่านไปทางลาวไปทางเวียดนามหรือผ่านพม่าลงสู่ทะเลอันดามันก่อนลำเลียงเข้าสู่ประเทศที่3หรือลำเลียงเข้าไทยทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก และจังหวัดกาญจนบุรีฝั่งโน้นเลยนะครับ พลตำรวจโทชินภัทรกล่าวว่า ทำไมปริมาณยาเสพติดที่ลักลอบนำเข้าแต่ละครั้งปริมาณสูงขึ้น สูงขึ้นตลอดทั้งปีที่ผ่านมา และต่อเนื่องถึงปีหน้า สำหรับยาเสพติดที่พบการแพร่ระบาดมากที่สุดในประเทศไทยก็คงเป็นยาบ้า รองลงมาก็คือยาไอซ์ รองยาไอซ์ก็คือกัญชา นอกจากนี้ พบว่ามี คีตามีน เริ่มเป็นที่นิยมและก็แพร่ระบาดในกลุ่มของนักท่องเที่ยวกลางคืน อันนี้ก็เริ่มระบาดมากขึ้น ในขณะเดียวกันประเทศก็ยังถูกใช้เป็นแหล่งพักยาเสพติด เอามาพักไว้ที่นี่ก่อน และเส้นทางการลำเลียงยา ไม่ว่าจะเป็นยาไอซ์เฮโรอีนกัญชา ลำเลียงยามาผ่านที่นี่ เพื่อที่จะไปยังประเทศที่3อีกต่อไป คืออะไรครับประเทศที่3ประเทศที่1ก็คือผู้ผลิตประเทศที่2ก็คือผู้พักยาประเทศที่3ก็คือแหล่งที่จะเอาไปจำหน่ายนั่นเอง หากถามว่าทำไมยาเสพติดต่างๆมันเข้ามาที่ประเทศไทยมากเหลือเกินจากปัจจัยภายนอกประเทศเป็นหลักเลยนะครับเพราะไทยอยู่ติดกับแหล่งผลิตยังไงล่ะ แหล่งผลิตยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าและจากการที่แหล่งผลิตบริเวณสามเหลี่ยมทองคำก็ยังคงสามารถผลิตได้อยู่ ไม่จำกัดจำนวนโรงงานผลิตที่มีอยู่เป็นจำนวนมากรายเล็กรายใหญ่ การที่นำเข้าสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์นำไปสู่การผลิตสามารถจัดหาได้อย่างต่อเนื่องเทคโนโลยีการผลิตที่มีความทันสมัยนั่นเอง ที่สุดแล้วนะครับการป้องกันยาเสพติดก็คือการป้องกันเริ่มจากตัวพวกเรานี่แหละเริ่มจากตัวเรานี่แหละดีที่สุดนะ ครับผม มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งนะครับตอนนี้ หน้าหนึ่งเฟซหน้าหนึ่งไลน์ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะครับส่งต่อกันว่อนเลยทีเดียวแชร์ว่อนหนุ่มลำพูนเตะบอลกับเพื่อนเดินวนไปวนมาล้มข้างสนามก่อนที่จะ นำตัวส่งโรงพยาบาล พนักงานสนามบอย ผู้ตายซดเหล้าขาวมาก่อนฟาดแข้งกู้ภัยฝากเตือนสายแข็งดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเล่นกีฬาอาจหัวใจวายฉับพลันนะขอรับ ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่พบกับนายยุรนันท์ชัยสุริยะอายุ 34 ปี เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันอังคารที่ผ่านมาตอนนั้นรับแจ้งเหตุวิทยุให้ไปช่วยเหลือคนหมดสติที่สนามฟุตบอลดังกล่าว เมื่อไปถึงก็พบนายเอนอนอยู่ในสภาพหมดสติแต่ก็ยังหายใจอยู่จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลลำพูน ระหว่างทางชายคนดังกล่าวก็ได้หยุดหายใจตนจึงทำ CPR บนรถ ก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายชายคนดังกล่าวขึ้นรถกู้ชีพของโรงพยาบาลและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา ทั้งนี้ตนอยากจะฝากเตือนทุกคนว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเล่นกีฬาอาจทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน ต่อมาผู้สื่อข่าวก็ไปที่สนามฟุตบอลดังกล่าวเบื้องต้นพนักงานของสนามฟุตบอล ไม่ขอให้ข้อมูลใดๆเนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสนามและอาจจะไปกระทบจิตใจของญาติผู้เสียชีวิต โดยเท่าที่ทราบก่อนที่ ผู้เสียชีวิตได้ดื่มสุราขาวกับเพื่อนๆก่อนที่จะเข้าเล่นฟุตบอลที่สนามและไม่ได้เสียชีวิตที่สนามตามที่สื่อรายงานข่าวแต่อย่างใด สนามฟุตบอลก็เช่า นะครับอาจจะมี การดื่มสวนเสเฮฮาปาร์ตี้รอบสนาม หรือไม่ก็ดื่มมาจากที่อื่นแล้วก็มาลงสนามอะไรทำนองนี้นะครับ ควรที่จะตรวจเข้มมากกว่านี้นะครับ เป็นการเรียนรู้จากข่าวเราท่านก็ให้ระมัดระวังนะครับในกรณีนี้เกิดขึ้นแล้ว มาถึงอีกข่าวนะครับจ้องหน้าจอ บอกว่ามีคนเอาจระเข้มาปล่อยเพื่ออะไรครับเขาบอกว่ามาสะเดาะเคราะห์วาย ชาวบ้านอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองออกไปหาปลาในอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเจอลูกจระเข้ที่ติดอยู่ในลอบดักปลา คาดว่าน่าจะมีคนนำมาปล่อยเพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อชาวบ้านรู้ข่าวผวาไปตามๆกัน ผู้สื่อข่าวรีบลงพื้นที่นะครับบอกว่ามีลูกจระเข้ติดอยู่ในรอบดักปลาในอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเมื่อ 3-4 วันก่อนจึงเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ 1 ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ไปพบกับนายรุ่งโรจน์ เปลาเล่อายุ 55 ปีผู้จับลูกจระเข้ได้เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงดังกล่าว นายรุ่งโรจน์ก็ได้บอกว่าก่อนที่จะจับลูกจระเข้ตัวดังกล่าวได้ก่อนนี้ก็มีนายสุนทรคงมั่น พักอยู่บ้านเลขที่ 59 หมู่ 5 ตำบลปลวกแดง ได้มาบอกว่าพบลูกจระเข้ว่ายน้ำอยู่แถวที่ดักลอบในอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลหลังสวนสมุนไพร แต่ตนไม่เชื่อคิดว่านายสุนทรตาฝาด เห็นลูกตัวเงินตัวทองเป็นลูกจระเข้ไปหรือเปล่า แต่ต่อมาอีกประมาณ1 อาทิตย์ ตนก็ได้เห็นลูกจระเข้นอนอาบแดดอยู่บนหลังลอบ แต่ลูกจระเข้ก็ได้ว่ายน้ำหนีไปก่อนพอตกกลางคืน ตนก็ได้ไปเกี่ยวเหยื่อวางเบ็ดราว ลอบดักปลาอีกครั้ง เมื่อฉายไฟฉายไปก็พบลูกตาของจระเข้ในรอบของตน จึงได้จับลูกจระเข้ เป็นลูกจระเข้อายุประมาณ1 เดือนตัวเท่าตุ๊กแกยาวประมาณ30 เซนติเมตร ช่วงที่ตนไปขายปลาที่ตลาดก็เอาลูกจระเข้ใส่ถุงไปด้วยมีคนมาขอถ่ายรูปเอาไปลงเฟซจนเป็นข่าว และประมาณสายๆประมงจังหวัดระยองได้เดินทางมาพบตนและขอลูกจระเข้ไปพร้อมทั้งให้ข้อมูลว่าไม่น่าจะใช่ลูกจระเข้ธรรมชาติหรือหลุดมาจากฟาร์มที่ไหนเพราะถ้าเป็นฟาร์มเลี้ยงจระเข้ที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างออกไปจากที่นี่ประมาณ15 กิโลเมตรแต่น่าจะเป็นลูกจระเข้ที่มีคนนำมาปล่อยเพราะกลัวผิดกฎหมายนั่นเอง มาถึงช่วงสุดท้ายจากทางรายการนะครับช่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เราเชื่อว่าเงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริงนะครับช่วงนี้หลายๆคนก็คงจะกำลังมองหาช่องทางในการสร้างรายได้ จะเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมนะครับ โดยเฉพาะหลังเลิกงาน ก็อยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับขายอะไรดีจึงจะรวย อาหารจานที่หนึ่งนะครับผมขอแนะนำร้านยำยำนะครับ ยุคนี้บอกเลยว่าเมนูยำมาแรงมาก มีคนต่อคิวยาวนะตามตลาดต่างๆตามตลาดนัดนะครับ แม้กระทั่งห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ไม่ใช่ยำแบบธรรมดายำวุ้นเส้นยำมาม่าอะไรทำนองนี้นะอันนี้มันเล็กไปแต่ต้องเป็นยำที่มีเครื่องปรุงเลิศ ปรุงหมูยอก็เยอะไข่เค็มก็เยอะกุ้งปลาปลาหมึก ผนวกกับปรุงรสจัดจ้าน เปรี้ยวเผ็ดอะไรทำนองนี้นะครับรับรองว่าซีซ่าถูกใจคนไทยอย่างแน่นอน รสแซ่บ ขายที่ไหนคิวยาวที่นั่นนี่น่าสนใจไหมครับ คุณอาทองดีเลือกทำเลให้หน่อย ก็เหมาะที่สุดก็ใกล้สถานศึกษา อย่างเช่นว่ามหาวิทยาลัย หรือราชภัฏหรือหน้าเทคนิคอาชีวะโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆ และที่ตลาดก็ได้นะ ตรงไหนที่มีคนแน่นๆนะครับ แต่ควรจะมีพื้นที่ให้ลูกค้าได้นั่งด้วยอย่างเช่นว่าตลาดรถไฟ ตลาดนัดก็อย่าลืมเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ไปให้ลูกค้านั่งด้วยนะครับ เสนอราคาเท่าไหร่ ก็บอกแล้วไงครับว่าจานใหญ่มันต้อง 70 ถึง 150 บาทขึ้นไปอาหารทะเลเพียบนะครับ แต่ถ้าจะขายราคาธรรมดาธรรมดามันก็กระไรอยู่ นี่แหละครับบอกว่าจานเดียวคุณภาพ มิเช่นนั้นลูกค้าอาจจะมาครั้งเดียว มาถึงอีกจานครับ เมนูสุดคลาสสิกของคนไทยทุกยุคทุกสมัยต้องยกให้เมนูข้าวขาหมู ที่เหมาะกับการค้าขายในตอนนี้นะครับในตอนย่ำๆเนี่ย เลิกงานในยามค่ำคืนนี้แหละนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดิบขายดีแล้วก็ยอดฮิตมาโดยตลอดเลย ต้องทำให้ดีต้องทำให้สะอาด ต้องทำให้รวดเร็วบริการลูกค้าอย่างเต็มที่เต็มใจ ใครที่เหนื่อยจากเรียนหรือทำงานก็อยากจะรับประทานอาหารที่อิ่มท้อง ทำให้ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะครับได้รับความนิยมสูงสุด เหมาะที่จะไปวางที่ตลาดนัดเหมาะที่จะไปวางตลาดโต้รุ่งนะครับได้ทั้งนั้นไปตลาดทั่วไปนี่แหละ ชุมชนหน้าโรงเรียนแม้กระทั่งใส่รถขายนะครับก็ขายดิบขายดี เสนอราคาเข้าไปครับบอกว่าชุดละ35บาทถึง40บาท หรือจะจัดขาหมูเป็นกับข้าวถุงก็ถุงละ40บาท50บาทโอ้โหงานนี้อิ่มจริงๆครับ มาถึงจานขวัญใจวัยรุ่นนะครับนั่นก็คือบาร์บีคิว บาร์บีคิวถือว่าเป็นเมนูที่ ย่อยง่ายนะ อร่อยด้วยนะครับ ระหว่างที่เราเดินช้อปปิ้งไปซื้อโน่นซื้อนี่ก็สามารถที่จะซื้อกลับมารับประทาน อยู่ท้องนะ เพราะว่าทำง่ายใช้เวลารอไม่นานครับแถมยังเป็นเมนูที่อร่อยตลอดกาล ขายที่ไหนดีอ้าวแถวหน้าสถานศึกษาครับวัยรุ่นชอบนะครับตลาดนัดตลาดวัยรุ่นอะไรทำนองนี้นะครับเสนอราคาขายไม้ละ10บาทไม้ละ20บาทขายดีครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ปริมาณด้วยนะคนขายต้องแต่งตัวสะอาดด้วยนะวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ มาถึงจานนี้ครับเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆเมนูยอดฮิตตลอดกาลหมึกย่างนะครับหมึกสดหมึกสดหมึกย่างนะครับอาหารทะเลกับน้ำจิ้มแซ่บๆรส จี๊ดเปรี้ยวจ๊าดนะฮะ เปิดกี่ร้านกี่ร้านก็ขายดีนะครับ ขายหมดเกลี้ยงเลยยิ่งร้านไหนที่ได้ปลาหมึกสดมาอย่างนี้โอ้โหสุดยอด มีน้ำจิ้มสูตรรสเด็ดแซ่บๆนะครับลูกค้านี่ยืนต่อคิวรอเลย แถมก็ยังกินง่ายกินเมื่อไหร่ก็ได้ตอนไหนก็ได้นะครับจะยืนกินก็ได้นะครับ ไม่แปลกที่จะเป็นเมนูยอดฮิตติดตลาดมาตลอดกาลหาทำเลให้หน่อยนี่ไงครับตลาดนัดกลางคืน ตลาดนัดวัยรุ่นนะครับแหล่งชุมชนต่างๆเราอาจจะมีรถพ่วงหรือรถเข็นนะครับไปตั้งโต๊ะขายกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ราคา25 บาท ขึ้นไปนะครับ30 บาท40 บาทมีตัวเล็กตัวใหญ่ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับส่วนของปลาหมึกที่ขายด้วยนะครับอ่ะเวลาหมดขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเสียงชายแดนจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ